คลิปนี้ผมให้ดูมะเดื่อนะครับผม อันนี้เป็นมะเดื่อยักษ์รสชาติอร่อยนะเพื่อน รสชาติ ก็ค่อนข้างมีรสหวานตรงนี้ แต่มันจะไม่อร่อยเหมือนมะเดื่อฝรั่งนะ แต่ว่า อร่อย จัดอยู่ในอร่อยกว่ามะเดื่อทั่วไป อร่อยกว่ามะเดื่อหลวง นะครับ
คุณเบิร์ตเห็นอะไร
นี่เป็นมะเดื่อสายพันธุ์ดีนะครับ ดูโต นะครับ ดูโตมา ต้นนี้ปลูก2 ปีนะครับ2 ปีหน่อยๆ ดูดินางโตมากเลยอะ โตกว่า ขนุนอีกครับตัวเนี้ยเห็นไหมขนุนไหม นะครับปลูกพร้อมกันนะครับ2 ปี2 ปีกับประมาณสัก2 เดือนมั้งเพราะคือผมไล่ปลูกไงเดือนนี้ปลูกนี้เดือนนี้ผมปลูกนี้อะไรเงี้ย มันก็จะแหลบๆเดือนกันนิดนึง นะครับ นะ นี่ผมตอนกิ่งไว้ขยายพันธุ์ด้วย นะครับ ตอนกิ่งเอาไว้นี่ผมก็ เหมือนไม่ได้รากมันโผล่มาแล้วเนี่ย จนรากดำไปแล้วเนี่ยเพื่อนเห็นไหม คือไม่ได้ใช้แล้วนะ กะว่าเดี๋ยวเฟส2คือมีดีมีที่ซื้อที่ติดเอาไว้ครับเดี๋ยวว่าจะขยายแต่ไม่ไรเดี๋ยวตอนใหม่ได้ครับมันตอนไม่ยาก ตอนแล้วรากมันออกง่าย นะครับเป็น กินก็ได้คนกินได้นะครับเป็นอาหารสัตว์ได้เป็นอะไรได้นะครับ แฟนผมก็นอนใต้ต้นมะเดื่อสบาย happy เลย มันเย็นครับเพราะมันคุมร่มหมดเลยอ่ะดูดิ คุ้มฮะ กินเป็นอาหารสัตว์อาหารปลาได้นะครับผม นะฮะอาหารสัตว์อาหารปลาอาหารหมูอาหารแมว ไม่แมวไม่รู้กินป่ะนะแต่ว่ากระต่ายกินแน่นะครับผม นะครับ โอเค เดี๋ยวพูดเยอะไปนะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ